นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมหา
วรรคที่หนึ่งเรื่องที่6การไม่สำรวมอินทรีย์ พระพุทธภาษิต สุภานุปัสสิงวิหรันตัง อินทริเยสุอสังวุตัง โภชนัมหิอมตัญยุง กุสีตังหีนวีริยัง ตังเวปสหติมาโร วาโตรุกขังวะดุปบลัง อสุภานุปัสสิงวิหรันตัง อินทริเยสุสุสังวุตัง โภชนัมหิจะมัตตัญยุง สัทธังอารัทธวีริยัง ตังเวนัปปสหติมาโร วาโตเสลังวะปับบตัง คนที่มองเห็นอารมณ์ต่างๆมีรูปเป็นต้นว่างามอยู่ไม่สำรวมอินทรีย์มีตาเป็นต้น ไม่รู้จักในการบริโภค เกียจคร้านมีความเพียรเลวคือย่อหย่อน มารย่อมรังควานย่ำยีได้ เหมือนลมพัดต้นไม้ที่ทุรพลให้ล้มลง ส่วนคนที่มองเห็นอารมณ์ว่าไม่งามอยู่สำรวมอินทรีย์ รู้จักในการบริโภคมีศรัทธามีความเพียรสม่ำเสมอ มารย่อมรังควานย่ำยีไม่ได้ เหมือนลมไม่สามารถพัดภูเขาศิลาให้ล้มได้ฉะนั้น อธิบายความ การที่มองเห็นอารมณ์มีรูปว่างามนั้นเพราะเอาใจเข้าไปยึดโดยนิมิตบ้างโดยอนุพยัญชนะบ้างเป็นต้น โดยนิมิตนั้นกล่าวคือเห็นงามไปหมดทั้งรูปร่างหน้าตา เมื่อเห็นงามความกำหนัดพอใจก็เกิดขึ้นกามราคะก็รบกวนทำลายสมาธิ โดยอนุพยัญชนะนั้นคือแยกถือว่างามเช่นมืองามขางามหน้าอกงามในตางามจมูกงามเป็นต้น แม้ส่วนอื่นจะไม่งามอยู่บ้างแต่ก็พอใจกำหนัดในส่วนที่งามแยกเป็นส่วนส่วน การไม่สำรวมอินทรีย์นั้นคือไม่ระวังอินทรีย์หกกล่าวคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ยอมให้มันยินดีบ้างยินร้ายบ้างเมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและใจรับรู้อารมณ์ รวมความว่าต้องคอยดีใจเสียใจอยู่เสมอ การตามใจตาหูจนเกินไป ย่อมทำให้ต้องดิ้นรนมากมีทุกข์มาก ทำให้ต้องเสื่อมจากคุณงามความดีก็ไม่น้อย ความไม่รู้ประมาณในโภชนะนั้นเช่นไม่รู้จักประมาณในการรับ ไม่รู้จักประมาณในการแสวงหาในการรับและในการบริโภค น้อยเกินไปบ้างมากเกินไปบ้าง น้อยเกินไปทำให้ร่างกายอ่อนเพลียอาจเป็นโรคขาดอาหารได้ มากเกินไปทำให้อึดอัดเกียจคร้านอยู่เสมอ นอกจากนี้ในการบริโภคควรคำนึงถึงคุณภาพของอาหารด้วย แต่เชื่อว่าทุกคนอยากรับประทานอาหารที่มีคุณภาพดี ที่ไม่ได้ก็เพราะฐานะไม่อำนวย แต่โปรดอย่าลืมว่าอาหารที่มีคุณภาพดีมิได้หมายถึงอาหารที่มีราคาแพงเสมอไป ความเกียจคร้านนั้นคืออาการที่ไม่อยากทำอะไรแม้ร่างกายจะปกติดีอยู่ มิได้เหนื่อยไม่เพลียและไม่เจ็บป่วย แต่ไม่อยากทำอะไร การที่เพลียแล้วร่างกายต้องการพักผ่อน อย่างนี้ไม่ใช่ความเกียจคร้านเพราะพอหายเพลียหายเหนื่อยก็ทำงานต่อไป หากเป็นพระอาการเกียจคร้านก็คือไม่อยากศึกษาเล่าเรียน ไม่อยากท่องบนสาธยายไม่เจริญสมณธรรมเช่นสมถะและ vipassana เอาแต่ฉันแล้วนอนและคุยแล้วก็ไม่ได้คุยธรรมะของพระพุทธเจ้าเสียอีกด้วย ความเกียจคร้านเป็นอันตรายต่อความเจริญก้าวหน้าทั้งแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ เป็นหลุมพรางที่มารชอบ คนขยันย่อมต้องมีอะไรบางอย่างทำอยู่เสมอไม่อยู่ว่างได้ คนเกียจคร้านมักต้องตกอยู่ในอำนาจของวิตกสามคือกามวิตกการตรึกถึงกาม พยาบาทวิตกตรึกถึงความพยาบาท และวิหิงสาวิตกตรึกถึงความเบียดเบียน คำว่ามีความเพียรเลวนั้น คือมีความเพียรย่อหย่อนจับจับวางวางไม่มีความเพียรอันมั่นคง ทำอะไรจับจด ทำความเพียรแบบการเดินของกิ้งก่า คือเดินเดินหยุดหยุดไม่สม่ำเสมอ ใจไม่มั่นคงไม่รู้จักรอคอย คนที่มีลักษณะดังกล่าวมีการตกอยู่ในอำนาจของความงามเป็นต้น มารย่อมรังควานได้ เขาย่อมตกอยู่ในอำนาจของมารด้วยเหมือนกัน ส่วนคนที่มีลักษณะตรงกันข้าม กล่าวคือไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความงาม สำรวมอินทรีย์หก รู้จักประมาณในโภชนะ มีศรัทธา มีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย มารย่อมย่ำยีไม่ได้ มีคำที่ควรอธิบายอยู่อีกคำหนึ่ง คือมีศรัทธา ศรัทธาในที่นี้ท่านหมายเอาทั้งโลกิยศรัทธาและโลกุตตรศรัทธา โลกิยศรัทธานั้นคือการยอมรับเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อชาตินี้ชาติหน้า โลกุตตรศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระรัตนตรัย อันหนึ่งโลกุตตรศรัทธาหมายถึงความเชื่อของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เรื่องประกอบพระจุลการและพระมหาการ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีและณป่าประดู่ลายเขตเสตพยนคร พระจุลการและมหาการเป็นชาวเสตพยนคร มีพี่น้องด้วยกัน3 คน คือจุลการ มัชฌิมการและมหาการ มหาการเป็นพี่ชายใหญ่ ตระกูลนี้เป็นพ่อค้า พี่ชายใหญ่และน้องคนเล็กคือจุลการมักต้องออกเดินทางไปค้าขายเสมอ บรรทุกของไปเต็มเกวียน ขากลับก็ซื้อของต่างเมืองมาขายที่เสตพยนคร ผู้จัดการฝ่ายขายทางเสตพยนครคือมัชฌิมการคนกลาง คราวหนึ่งมหาการและจุลการบรรทุกของไปขายที่เมืองสาวัตถี ปลดเวียนพักระหว่างเมืองสาวัตถีและพระเชตวันวิหาร มหาการเห็นอริยสาวกพากันไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ติดตามเขาไปด้วย วันนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของมหาการแล้ว ทรงแสดงอนุปุพพิกถา ทรงพรรณนาโทษของกามเป็นพิเศษด้วยปริยายเป็นอันมาก ทรงตะล่อมด้วยการพรรณนาถึงโทษของขันธ์และจบลงด้วยอริยสัจสี่ เมื่อจบเทศนา มหาการได้ความเลื่อมใส พิจารณาเห็นด้วยปัญญาของตนว่า บุคคลจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป โภคะและญาติทั้งหลายมิอาจติดตามบุคคลไปสู่ปรโลกคือโลกหน้าได้ จะประโยชน์อะไรด้วยการครองเรือน การบวชเป็นทางอันประเสริฐกว่า ดังนี้แล้วทูลขอบวชกับพระผู้มีพระภาค มีใครจะต้องบอกลาไหมพระศาสดาตรัสถาม มีน้องชายพระเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้นควรจะไปบอกลาเขาก่อน มหาการกลับไปยังกองเกวียนบอกให้จุลการทราบ จุลการก็บวชด้วยแต่มีความตั้งใจคนละอย่าง มหาการบวชเพื่อสละโลกแต่จุลการบวชเพื่อต้องการดึงพี่ชายให้สึกโดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ มหาการบวชแล้วได้ทราบว่าธุระในศาสนามีอยู่สองคือคันถธุระการศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์หนึ่ง และ vipassana ธุระการเจริญ vipassana เพื่อละอวิชชาทำปัญญาให้เจริญเต็มที่หนึ่ง พระมหาการตกลงใจทำประการที่สองคือ vipassana ธุระ ทูลขอให้พระศาสดาตรัสบอกโสสานิกะธุดงควัตรคือข้อปฏิบัติของภิกษุผู้อยู่ในป่าช้าจนจบแล้ว เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วคนนอนหลับหมดแล้วได้ออกไปสู่ป่าช้า เมื่อเวลาจวนรุ่งคนทั้งหลายยังไม่ลุกก็กลับมาสู่วิหาร ครั้งนั้นมีหญิงเฝ้าป่าช้าคนหนึ่งชื่อกาลี ได้เห็นที่นั่งและที่จงกรมของพระเถระ แต่ไม่เคยได้เห็นพระมหาการเลยคิดว่า ใครหนอมาที่นี่ วันหนึ่งจึงตามประทีปไว้ที่กระท่อมใกล้ป่าช้าพาลูกไปคอยดู เห็นพระมหาการเดินมาในมัชฌิมยามจึงเข้าไปไหว้แล้วพูดว่า ท่านผู้เจริญท่านพักอยู่ที่นี่หรือ ใช่อุบาสิกาพระตอบ ท่านผู้เจริญธรรมดาพระที่อยู่ในป่าช้าควรจะรู้ระเบียบของผู้อยู่ในป่าช้า พระเถระถามว่าควรทำอย่างไรเล่าอุบาสิกา หญิงผู้เฝ้าป่าช้าจึงบอกว่า ผู้อยู่ในป่าช้าควรแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ ควรบอกผู้เฝ้าป่าช้าและพระมหาเถระในวิหาร ทำไมต้องทำอย่างนั้นพระถาม เพราะว่านางอธิบาย อาจมีพวกโจรทำโจรกรรมแล้วพาของหนีมาทิ้งไว้ในป่าช้า เมื่อเจ้าของทรัพย์สะกดรอยตามเห็นของอยู่ในป่าช้าและเห็นพระ อาจเข้าใจว่าพระเป็นผู้ขโมยของมา แล้วรุมกันทุบตี แต่เมื่อได้บอกแก่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแล้วเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็จะรับรองให้ ว่าผู้อยู่ในป่าอยู่มานานแล้วมิใช่โจร อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมพระถาม นางตอบว่าพระที่อยู่ในป่าช้าจำต้องงดเว้นการฉันเนื้อปลาแป้งงาและน้ำอ้อยเป็นต้นเสีย ไม่ควรนอนกลางวันไม่ควรเป็นผู้เกียจคร้าน ควรปรารภความเพียรอยู่เสมอ ควรเป็นผู้ไม่โอ้อวด ไม่เจ้าเล่ห์ ควรเป็นผู้มีอัธยาศัยงาม เวลาเย็นเมื่อคนทั้งหลายหลับหมดแล้วจึงมาจากวิหาร เวลาจวนรุ่ง เมื่อคนทั้งหลายยังไม่ทันลุกขึ้น พึงรีบกลับไปสู่วิหาร ท่านผู้เจริญ หากพระคุณเจ้าอยู่ได้อย่างนี้ ก็จะสามารถบำเพ็ญกิจของบรรพชิตให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อันหนึ่ง หากมีศพอันสมควรที่พระคุณเจ้าจะพิจารณา ข้าพเจ้าก็จะกราบเรียนให้ทราบ พระมหาการแสดงอาการขอบใจนางกาลี หญิงเฝ้าป่าช้า และสั่งว่า หากมีศพอะไรอันสมควรที่ท่านจะพิจารณา เป็นประโยชน์แก่การบรรลุธรรมเบื้องสูงก็ให้บอกด้วย ส่วนพระจุลการพุทธลุกผุดนั่ง รันจวนถึงคฤหัสถ์วิสัย คิดถึงบุตรและภรรยา มิอาจบำเพ็ญสมณธรรม จุลการคิดว่า พี่ชายของเราได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว วันนั้นมีหญิงคนหนึ่งทำกาละ คือตายในเวลาเย็น ด้วยโรคปัจจุบัน ญาติของเธอพาไปยังป่าช้า มอบเงินค่าเผาให้นางกาลี หญิงเฝ้าป่าช้า แล้วมอบศพให้เป็นภาระของเธอ นางเปลื้องผ้าห่มศพออก ดูเห็นอย่างสดชื่น ควรบอกให้พระมหาการมาดู นางจึงรีบไปบอกพระมหาการให้มาดู พระมาดูแล้วเห็นรูปประณีตยิ่งนัก มีสีดังทองคำ ยังไม่ควรแก่การพิจารณาขณะนั้น จึงบอกหญิงเฝ้าป่าช้าว่า เมื่อเอาศพไปเผาแล้ว ขณะไฟกำลังโหมอยู่ จงไปบอกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนางกาลียกศพขึ้นสู่กองไฟ ไฟกำลังไหม้อยู่ นางได้ไปบอกพระมหาการ พระมาดูเห็นสีแห่งสรีระด่าง เพราะถูกไฟไหม้ เหมือนสีของแม่โคด่าง เท้าทั้งสองงอหงิกห้อยลง มือทั้งสองกำเข้า หนังหน้าผากปอกเปิก พระเถระพิจารณาว่า สรีระนี้เป็นที่ตั้งแห่งความกระสันกำหนัด แก่ผู้แลดูมาเมื่อไม่นานนี้เอง แต่บัดนี้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นและความเสื่อม ท่านกลับไปยังที่พักกลางคืน นั่งพิจารณาถึงความสิ้นและความเสื่อมอยู่ว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติ เตสังบูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความดับไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเหล่านั้นได้เป็นสุข ดังนี้แล้วเจริญ vipassana ได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย หลังจากพระมหาการสำเร็จอรหัตผลแล้วไม่นาน พระศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์เสด็จสู่เสตพยนคร เสด็จประทับณป่าประดู่ลาย ภรรยาสองคนของพระจุลการได้ทราบข่าวการเดินทางมาของพระจุลการพร้อมด้วยพระศาสดา ให้รู้สึกปราโมทย์ยิ่งนัก วางแผนเพื่อจับพระจุลการสึก จึงนิมนต์ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้ฉันภัตตาหารณบ้านของตนในวันรุ่งขึ้น พระศาสดาทรงรับ ท่านกล่าวไว้ในตอนนี้ว่าสำหรับสถานที่ที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงคุ้นเคยนั้น ควรให้ภิกษุรูปหนึ่งล่วงหน้าไปก่อน เพื่อแนะนำการจัดอาสนะให้ถูกต้อง คือปูอาสนะสำหรับพระพุทธเจ้าไว้กลาง อาสนะพระสารีบุตรอยู่ด้านขวา อาสนะพระมหาโมคคัลลานะอยู่ด้านซ้าย ต่อจากนั้นเป็นอาสนะของภิกษุอื่นต่อเรื่อยไปทั้งสองด้าน ครั้งนั้นพระมหาการได้ส่งพระจุลการให้ล่วงหน้าไปก่อน พอหญิงภรรยาเห็นพระจุลการมา ชวนกันสวนเสเฮฮาและแกล้งปูอาสนะให้ผิด เช่นอาสนะสำหรับพระเถระปูไว้ในที่พระใหม่ อาสนะสำหรับพระใหม่ปูไว้ในที่พระเถระเป็นต้น พอพระจุลการแนะนำว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ หญิงพวกนั้นแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน รุมกันล้อมพระจุลการและกล่าวว่า ท่านควรจะมาปูอาสนะซะเอง เที่ยวทำอะไรอยู่ ลาใครบวช มาที่นี่ทำไม ดังนี้เป็นต้น ช่วยกันฉุดสบงจีวรของพระจุลการออก แล้วให้นุ่งผ้าขาว สวมเสื้อดอกไม้ แล้วส่งไปนิมนต์พระศาสดา พระจุลการซึ่งบัดนี้เป็นนายจุลการดังเดิมแล้ว บวชได้ไม่นานต้องถูกจับสึก จึงไม่สู้รังเกียจในอาการนั้น เพราะตนก็พอใจอยากสึกอยู่แล้ว เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จ ภรรยาของพระมหาการคิดกันว่า เมื่อภรรยาของพระจุลการจับสามีของตนสึกได้ พวกตนก็ควรจะจับพระมหาการสึกได้ คิดกันดังนี้แล้วจึงอาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ ไปเสวยและฉันที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น บังเอิญพระมหาการไม่ได้ล่วงหน้าไปเหมือนพระจุลการ หญิงเหล่านั้นจึงไม่ได้โอกาส แต่เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จแล้วหญิงเหล่านั้นขอร้องให้พระศาสดาทรงอนุญาตให้พระมหาการอยู่อนุโมทนา พระศาสดาจึงเสด็จกลับก่อน ภิกษุอื่นๆก็ตามเสด็จด้วย เหลืออยู่เฉพาะพระมหาการเพียงรูปเดียว ในระหว่างทางภิกษุหลายรูปพูดกันว่า พระศาสดาทรงทราบหรือไม่ทรงทราบหนอจึงทรงกระทำเช่นนี้ เมื่อวานนี้อันตรายแห่งบรรพชาได้มีแล้วแก่พระจุลการ บัดนี้พระศาสดารับสั่งให้พระมหาการอยู่อนุโมทนา หญิงเหล่านั้นจักทำอันตรายแก่บรรพชาของพระมหาการได้แลหรือ พระศาสดาทรงสดับแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธออย่าเข้าใจอย่างนั้นเลย จุลการกับมหาการนั้นผิดกัน จุลการผุดลุกผุดนั่งคิดแต่เรื่องศึก ใจของเธอเกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ว่างามเป็นเช่นกับต้นไม้ที่ทุรพลตั้งอยู่ริมเหวและเขาขาด ส่วนมหาการบุตรของเราเห็นอารมณ์ต่างๆว่าไม่งามอยู่เนืองนิด เป็นผู้อันอารมณ์ต่างๆให้หวั่นไหวโยกคลอนไม่ได้เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ดังนี้แล้วตรัสย้ำพระพุทธภาษิตซึ่งได้กล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น เหตุการณ์ทางบ้านของพระมหาการหญิงอดีตภรรยาของท่าน8 คน ล้อมพระเถระแล้วกล่าวว่า ท่านลาใครบวชบัดนี้จะสึกหรือไม่สึกเล่า ดังนี้แล้วมีอาการว่าจะเปลื้องจีวรของท่านออกจากกาย พระเถระกำหนดรู้อาการของหญิงเหล่านั้นแล้วลุกจากอาสนะเหาะไปด้วยอำนาจฤทธิ์ลงมาถวายบังคมพระศาสดาขณะที่พระพุทธองค์ตรัสภาษิตกับภิกษุทั้งหลายจบพอดี